ตอนนี้แห้งนี่น้ำ
อืม ลึกเลยเนาะ
อ๋อ ตอนนี้ลึกที่เลย หายมันแห้งอ่ะ
มันน้ำน้ำน้ำแห้งเลยเนาะ
เออ
อันโลน้ำลง
มาแล้วเนี่ย เฮ้ย แห้งเลย
ฮัลโหล คือเพียงลงเลยจี้เนี่ย ว่า เฮ้ย
โอ้ย
ลมลมเท้าเท้าไอ้เรื่อง ปะเถานั่นเลยเรามีถุงมือมือเจ็บ
จ้ะ
บ่ถุงมือ
ที่แบบเป็นมอยงู
ฮะ
น้ำขี้
น้ำคิวมันเฮาเฮา มันก็ปานนี่ปานนำนี่เนาะ
แค่นั้น
โอ้หนึ่ง หนึ่งนาทีก็ถึงไผนี่นำ
ทำนี่
กำกำบ่เจอปลานี่กันบ่เฒ่านี่ปุ่นนี่ ไผนาน้ำปุ่นนี่ อ๋อนั่นก็ยานตกเลยเนาะอันหลอดนำนะบ่เฒ่า มาชินแน่ไม่เปียวจ้ามา พี่ลงอยู่นิ่มๆ บ่เฒ่าจึกมัดเลยกันนะ เอาเจอกวางเจอกวางอ่ะ
ทำเลย
อยู่นิ่มๆบ่อยู่นิ่มๆ ง่ายๆนะ แล้วจึกมัดได้กันนะบ่เฒ่าเนาะ ได้มัดหูเป้กันใจอยู่ จะขัดก็คือไหล ไม่ลุดก็เข็มออก ได้นะ พี่ลงมาบ่